สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วนะครับ ผมต๊อด iphonedroid dot net นะครับ วันนี้เรามีหูฟังตัวใหม่นะครับจาก UGREEN เราจะมารีวิวให้ดูกันนะครับว่าเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ หูฟังที่บอกไปเมื่อกี้ครับก็คือตัวนี้ครับ UGREEN HiTune นะครับซึ่งเป็นหูฟัง True Wireless ตัวใหม่ล่าสุดนะครับจาก UGREEN นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกล่องของ UGREEN HiTune ตัวนี้กันก่อนนะครับด้านหน้ากล่องของเขานะครับก็จะมีรูปของหูฟังตัวนี้นะครับตรงนี้แล้วก็ชื่อรุ่น HiTune ครับ แล้วก็ความพิเศษของหูฟังตัวนี้นะครับก็คือมาพร้อมชิปของ Qualcomm นะครับที่รองรับ aptX Codec ด้วยนะครับตัวนี้ด้านข้างกล่องตัวนี้นะครับก็จะบอกฟีเจอร์ต่างๆของหูฟังตัวนี้นะครับก็จะมี รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับสามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องยาวนาน เก้า ชั่วโมง ตัวนี้นะครับเราสามารถแตะสั่งงานที่ตัวหูฟังได้ครับแล้วก็เราสามารถเลือก mono หรือว่า Stereo Mode ได้ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชิปเซ็ต Qualcomm ครับมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับก็จะบอกฟีเจอร์ต่างๆของตัวหูฟังตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อรุ่นโมเดลต่างๆนะครับอย่างตรงนี้ก็จะบอกว่าเวลาแตะสั่งงานแต่ละอย่างเนี่ยเราสามารถสั่งงานหูฟังอะไรได้บ้างครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบอกปริมาณแบตเตอรี่ของตัวหูฟังนะครับก็คือ หกสิบ มิลลิแอมป์นะครับที่ตัวหูฟังแต่ละข้างครับแล้วก็ที่ตัวเคสของตัวชาร์จหูฟังตัวนี้ก็จะมีแบต สามร้อย มิลลิแอมป์ครับรอบๆกล่องนะครับก็จะประมาณนี้ซึ่งเท่าที่ลองจับนะครับตัวแพ็กเกจกล่องเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับก็คือมีความแข็งแรงและก็แน่นหนามากๆครับสำหรับตัวหูฟัง UGREEN HiTune ตัวนี้ครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันต่อเลยนะครับว่าหูฟังตัวนี้มีอะไรให้เราบ้างนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ที่เขามีให้ในกล่องของ UGREEN HiTune ตัวนี้นะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเคสชาร์จแล้วก็หูฟังอยู่ในนี้อันนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุกยางที่เขาให้มานะครับสองคู่สองขนาดครับมาดูกันที่ตัวเคสชาร์จและก็หูฟังกันก่อนนะครับตัวเคสชาร์จเนี่ยก็ออกแบบมาให้มีขนาดพอดีมือแล้วก็กระทัดรัดมากๆครับลองเทียบกับมือของผมครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็ตัวพอร์ตชาร์จนะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งเป็นพอร์ตแบบใหม่ล่าสุดแล้วแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับบอกสถานะแบตเตอรี่ของตัวเคสตัวนี้ครับเปิดออกมาด้านในนะครับก็จะมีตัวหูฟัง UGREEN HiTune ตัวนี้ครับ ที่ตัวหูฟังนะครับเขาก็จะมีโลโก้ของ UGREEN นะครับอยู่ทั้งสองข้างของหูฟังครับเดี๋ยวเราลองแกะหูฟังออกมาเพื่อชาร์จดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเมื่อเราวางตัวหูฟังนะครับชาร์จกับเคสตัวนี้นะครับตัวหูฟังนะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับสว่างขึ้นมาเพื่อบอกว่าตอนนี้กำลังชาร์จหูฟังให้อยู่นะครับแล้วก็ที่ตัวเคสก็จะมีไฟ แอล อี ดี บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยครับว่าปริมาณตอนนี้เหลือมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็เวลาเราเปิดตัวเคสขึ้นมาใช่ไหมครับเวลาวางเนี่ยเราก็สามารถวางตั้งได้เวลาเราหยิบหูฟังออกมาใช่ไหมครับแบบนี้ ตัวเคสตัวนี้นะครับมันก็จะหงายหลังนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวหูฟังนะครับคอยถ่วงน้ำหนักไว้แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเราเปิดแล้วเราปิดคืนแบบนี้ครับ มันก็สามารถวางตั้งได้ปกติครับมาต่อกันที่ดีไซน์ของตัวหูฟังนะครับตัว UGREEN HiTune นะครับเขาจะมีขนาดเล็กและก็น้ำหนักเบานะครับถ้าเทียบกับนิ้วมือก็จะใกล้เคียงกับขนาดของนิ้วมือเราเลยครับที่ด้านในของตัวหูฟังนะครับเขาก็จะมีบอกว่าตัวไหนเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านขวานะครับอย่างตัว L ก็คือด้านซ้ายแล้วก็ตัว R ก็คือด้านขวาครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นจุกยางเราสามารถเปลี่ยนขนาดนะครับให้พอดีกับหูของเราได้ครับก็ดีไซน์โดยรวมของตัวหูฟังก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองต่อหูฟังนะครับเข้ากับสมาร์ทโฟนดูว่าเวลาใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับเวลาเชื่อมต่อหูฟังนะครับเราก็สามารถเชื่อมต่อกันได้ง่ายๆเลยก็คือเป็นการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนั่นเองนะครับก็เข้าไปที่เมนูบลูทูธของตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับแล้วก็เลือกไปที่ชื่อของ UGREEN HiTune ตัวนี้ครับก็สามารถแตะเชื่อมต่อแบบนี้ได้เลยครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเพลงกับแอป Spotify ดูนะครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับถ้าที่ลองฟังดูนะครับตัวเสียงเพลงนะครับเสียงดนตรีเสียงร้องเสียงแหลมเนี่ยคือมาครบครับแต่ว่าเบสเนี่ยมันจะไม่ได้หนักมากครับโดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่าให้เสียงที่โอเคใช้ได้เลยครับและอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าตัวหูฟัง HiTune ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมชิปของ Qualcomm ใช่ไหมครับก็คือเขาสามารถรองรับ codec ที่เป็นของ aptX นะครับแล้วก็ เอ เอ ซี หรือว่าตัว เอส บี ซี นะครับก็คือคุณภาพของเสียงเนี่ยจะอยู่ในระดับของ ซี ดี ครับเวลาเราถอดหูฟังออกมาใช่ไหมครับตัวหูฟังทั้งสองข้างนะครับก็ยังเล่นเพลงอยู่นะครับก็คือยังได้ยินเสียงเพลงอยู่ก็แสดงว่าตัวหูฟังตัวนี้นะครับไม่ได้มีเซ็นเซอร์ในการ detect นะครับว่าเรากำลังสวมใส่อยู่หรือเปล่านะครับตัวหูฟัง UGREEN HiTune ตัวนี้นะครับเราสามารถแตะที่ตัวหูฟังเพื่อสั่งงานได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองแตะหนึ่งครั้งที่ตัวหูฟังนะครับเพื่อเป็นการหยุดเพลงนะครับ ตอนนี้นะครับเพลงก็หยุดแล้วเดี๋ยวเราแตะหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นการเล่นเพลง อ่าตอนนี้เพลงก็จะเล่นต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับถ้าเราต้องการเล่นเพลงถัดไปนะครับเราสามารถแตะสองครั้งที่ตัวหูฟังได้ครับ ตอนนี้เพลงก็จะเล่นเพลงถัดไปแล้วครับ หรือถ้าอยากย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าใช่ไหมครับให้เราแตะสามครั้งที่ตัวหูฟังได้เลยครับ ตอนนี้เพลงก็จะย้อนกลับไปยังเพลงก่อนหน้าแล้วครับหูฟัง UGREEN HiTune นะครับเราสามารถแตะสั่งงานแบบนี้ได้ทั้งสองข้างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาเดี๋ยวเราลองทดสอบด้านซ้ายดูบ้างนะครับเราจะแตะหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเป็นการหยุดเพลงนะครับ ตอนนี้เพลงก็หยุดแล้วนะครับเดี๋ยวแตะอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเล่นเพลงครับ อ่าตอนนี้เพลงก็เล่นปกติครับก็แสดงว่าใช้งานได้จริงทั้งสองข้างครับถ้ามีสายโทรเข้ามาใช่ไหมครับเราสามารถแตะหนึ่งครั้งที่ตัวหูฟังเพื่อรับสายได้เลยครับ ตอนนี้เราแตะรับสายแล้วเราก็สามารถคุยผ่านตัวหูฟังตัวนี้ได้เลยครับเพราะว่าตัวหูฟังนะครับเขามีไมโครโฟนในตัวด้วยครับหรือถ้าไม่อยากรับสายใช่ไหมครับเราก็สามารถแตะค้างประมาณสองวินาทีเพื่อวางสายไปได้เหมือนกันครับหูฟังตัวนี้นะครับนอกจากเราจะใช้ในการสั่งงานได้แล้วนะครับเราสามารถกดเพื่อเรียกใช้งานผู้ช่วยส่วนตัวนะครับอย่างบน iPhone เนี่ยเราสามารถใช้เรียก Siri ได้ครับ โดยการกดที่ตัวหูฟังนะครับค้างไว้ประมาณสองวินาทีครับ หลังจากฟังเพลงกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเล่นเกมกันดูบ้างนะครับว่าเจ้าหูฟัง UGREEN HiTune ตัวนี้นะครับมันสามารถเล่นเกมแล้วก็เสียงเนี่ยจะ delay มากน้อยขนาดไหนนะครับเกมที่ใช้ทดสอบในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเกม Call of Duty Mobile นะครับซึ่งเกมตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้ความไวก็ความแม่นยำในการเล่นมากๆโดยเฉพาะเสียงเนี่ยจะต้องมาแบบทันทีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการเล่นเกมตัวนี้ตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วนะครับ เท่าที่ลองยิงปืนดูนะครับเสียงปืนเนี่ยจะ delay เพียงเสี้ยววินาทีนะครับก็คือแทบจะมาทันทีเลยครับ แล้วก็เสียงรอบข้างนะครับสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงของคนวิ่งนะครับ เป็นมิติซ้ายขวาด้วยนะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับหูฟังตัวนี้เพราะว่าเสียงเวลาเรายิงปืนเนี่ยมันจะมาแทบจะทันทีเลยครับไม่ได้ดีเลย์มาก แล้วก็เสียงปืนของศัตรูที่ยิงกันนะครับ ถ้ายิงจากทางด้านซ้ายนะครับเสียงก็จะมาที่หูฟังข้างซ้ายครับแล้วว่าถ้าเสียงมาจากทางด้านขวาหูฟังทางด้านขวาก็จะได้ยินเสียงครับในเรื่องของการดีเลย์นะครับถือว่าโอเคเลยครับสำหรับหูฟังตัวนี้ใช้เล่นเกมได้สบายๆครับ ส่วนเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็ให้เสียงที่กระหึ่มโอเคเลยครับถึงแม้ว่าตัวหูฟังนะครับไม่ได้บอกว่าทำมานะครับเพื่อสำหรับ gaming โดยเฉพาะแต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยแทบจะไม่ delay เลยครับก็คือเสียงเนี่ยแทบจะมาทันทีเลยครับสำหรับหูฟัง UGREEN HiTune ตัวนี้นะครับมีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือตัวหูฟังของเขานะครับจะไม่มีระบบตัดเสียงรบกวนครับแต่ว่าเวลาเราใช้งานใช่ไหมครับเราสามารถเลือกเปลี่ยนจุกหูฟังที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะครับให้พอดีกับหูฟังของเราได้มันก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับหูแล้วก็ช่วยตัดเสียงรบกวนภายนอกได้พอสมควรครับนอกจากนี้แล้วนะครับตัวหูฟังตัวนี้นะครับสามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ก็คือมันสามารถกันละอองน้ำกันเหงื่อได้ดังนั้นเราสามารถใส่หูฟังตัวนี้ในการออกกำลังกายได้ครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรีวิวหูฟัง UGREEN HiTune ตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นหูฟัง True Wireless แบบ Earbud นะครับที่สามารถสวมใส่กันได้สบายๆเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยมีน้ำหนักเบาแล้วก็ขนาดเล็กพกพาได้ง่ายนะครับตอนนี้นะครับก็วางขายในไทยแล้วนะครับราคาประมาณพันกว่าบาทครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ